พบกับเทคโนโลยีสลายฝ้า แล็บเซรั่มค่ะ เป็นเซรั่มนาโนน้องใหม่จากเวชสำอางฟีโอนาที่ช่วยดูแลปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอหรือแม้กระทั่งรอยจุดด่างดำปัญหาจากสิวที่เกิดจากระบบของที่เรียกว่า hyperpigment ค่ะ ก็คือเม็ดสีผลิตมากจนเกินไปซึ่งแล็บเซรั่มได้ควบรวมสารสกัดหลายรายการที่ทรงประสิทธิภาพด้านการสลายฝ้ากระและจุดด่างดำ อันดับแรกเลยนะคะ สารสกัดจากแคบังทีค่ะ แคบังทรีเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของสารสกัดในกลุ่มแคบังลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่น สารสกัดใน กลุ่มนี้มันคือการควบรวม สารสกัดอีกทีหนึ่งที่รวบรวมสารสกัดกว่าสิบชนิดจากทั่วโลกโดยเขาคัดสารสกัดในกลุ่มที่มีผลด้านการเลือนจางเม็ดสีผิว ลดเลือนฝ้ากระ แล้วก็ดูแลผิวให้ผ่องสว่างกระจ่างใสนี่แหละ รวมมาทั้งหมด สิบ อย่าง เช่นมีจากญี่ปุ่น เช่นขิงญี่ปุ่น ถ้าจากจีน เช่นสารสกัดจากรากโบตัน แล้วก็มีสารสกัดจากพืช หลากหลายประเทศนะคะ ควบรวมกัน และรวมถึงแม้กระทั่งกลูตาไทโอนและอื่นๆ ควบกันทั้งหมด สิบ อย่างเนี่ย กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าแคบางทีค่ะและเป็นหนึ่งใน Active หรือสารสกัดหลักของ แล็บเซรั่ม สอง สารสกัดที่ชื่อว่า แอสตาแซนทินค่ะ คุณจะเห็นว่าเนื้อของน้องแล็บเซรั่มเนี่ย เขาจะเป็นสีเหมือนแบบว่าไข่แดง บางคนเรียกลาวาไข่แดง หรือว่าเรียกเรียกน้องเซรั่มไข่แดงเนี่ย เป็นเพราะว่าสีของแอสตาแซนทินคือสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง ซึ่งเป็นสารที่พูดง่ายเขาเรียกว่าเป็น super antioxidant นะ ก็คือต้านอนุมูลอิสระต้านการแก่ มากๆเอ่อมีการใช้สารสกัดนี้ในกระบวนการทางการแพทย์เยอะ ในกระบวนการดูแลผิว ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมการกิน หลายๆท่านคุ้นเคยดีว่าแอสตาแซนทินช่วยเรื่องผิวได้ดี หรือแม้กระทั่งกระบวนการทา เพราะว่าเขาสามารถต้านอนุมูลอิสระ ได้สูงกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่านะ คือเยอะมากอ่ะ เอ่อ พูดง่ายว่าถ้าในวงการความงามของผิวเนี่ย แอสตาแซนทินคือติด top three แน่นอนนะคะ และยังมีสารสกัดอื่นๆอีกหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็น tranexamic นะคะ เอ่อ สเตซี และอื่นๆ เอาไว้จะมาเจาะสารสกัดให้ฟัง แต่วันนี้ก็คือแบบมาเล่าคร่าวๆว่า แบบเขาคืออะไรยังไงสร้างจากอะไรหนออะไรเงี้ย แล้วก็เนื้อเป็นแบบเซรั่มเนาะ เพราะฉะนั้น ผิวที่ใช้อ่ะ คือใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวมีสิวได้หมด คือถ้าคุณต้องการความผ่องสว่างกระจ่างใสคือคุณใช้ได้เลยแต่เนื่องจากเนื้อเป็นแบบเซรั่มเนาะ เขาก็จะไม่ค่อยมีความมัน เพราะฉะนั้นคนที่ผิวแห้งก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความชุ่มชื้นควบรวมได้นะคะ แต่สำหรับคนผิวมันเนี่ย ตัวเขาอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วก็เพียงพอ เพราะว่าเขานอกจากจะมีความเป็นตัวผลิตภัณฑ์แบบดูแลปัญหาฝ้ากระหรือจุดด่างดำแล้ว บางท่านอาจคิดว่าเอ้ยเขาเป็นบำรุงด้วยไหมเป็นสิคะ เพราะว่า astaxanthin เนี่ยต้านอนุมูลอิสระได้สูงขนาดนั้น ดังนั้นเขาเป็น antioxidant เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ เป็นตัวบำรุงผิวแบบดีงาม แล้วก็ไม่ค่อยมันนะคะ เพราะฉะนั้นคนผิวมันชอบแน่ ส่วนคนผิวแห้ง บวกบำรุงเพิ่ม แต่อยากแนะนำเนาะให้เติมด้วยน้องยูทเซรั่ม เพราะว่าตัวนั้นเขาเป็น oil เวลาเขาเพิ่มเข้าไปมันจะได้แบบความฉ่ำที่หน้าผิวนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาฝ้ากระ หรือจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอ ประมาณว่าหน้าดำกว่าตัวอะไรเงี้ย ลองดูนะ เพราะว่าเห็นผลชัดเร็วอยู่นะคะ แล้วก็ active แน่นมากและเป็นระดับนาโนค่ะ